กลับมาเจอกันอีกครั้งครับหลังจากหายไปเป็นอาทิตย์ เผื่อใครยังไม่รู้ครับช่องเราเพิ่งโดนแบนมา1สัปดาห์ ล่าสุดเราเพิ่งคว้าแชมป์สวีเดนคัพมาครองได้และในลีกทีมก็เป็นจ่าฝูง10เกมชนะไป9ไม่เสมอใครแพ้ไป1มี27คะแนนและเดือนนี้มีเกมแค่3เกม player of the month อีกรอบปะล่ะแล้วโอ้โห สีเสื้อมันใกล้เคียงกันจังอะ มาที่เรากัดโอ้โหเต็มมือ มันมองไม่ชัดว่าใครเป็นใครอ่ะอุ้ยแทงสวย เฮ้ยโอ้โหจะ fake shot เกือบหลุด สวยหรือเปล่าแล้วซ้ายเรียบร้อย เฮ้ยจังหวะยิงดูดิเราลงมาเป็นตัวพักบอลครับผมแล้วแทงออกข้างแล้วดูจังหวะ ลุยซ้ายเข้าได้ไงเหมือนจะตรงตัวด้วยนะมีมุมชัดกว่านี้ไหมเนี่ยจังหวะเนี้ยครับแล้วโอ้โหประตูพลาด 1-0 ครับในบ้านสบายสังเกตเกมในบ้านยิงไม่ต่ำกว่า 2-3 ลูกนะ ทีมเยือนบุกบ้างเข้าตรงกลางโอ้ยสวยนะน่ะมีตัวแล้วแทงอย่างสวยเลยครับประตูออกมาบล็อกแล้วเรียบร้อยโอ้โห จังหวะแรกของเขา คนละหมัดเลยนี่หว่าเนี่ยจังหวะแทงแล้วโอ้โหตัวประกบไม่มีครับโล่งๆอย่างนั้นก็ได้แปเน้นๆแล้วเขาขึ้นซ้ายมาอีกแล้ว โอ้โหเหมือนเดิมเลยจังหวะเดิมๆโอ้โหจังหวะเดิมๆเอาเส้น อุ้ยโอ้โห skill สวยโอเคตัดได้ไม่ได้ครับโดนบีบ เอ้ยไม่ง่ายวะไม่ง่ายนะรถดิ่งง้างอีกแล้ว แป๊บเดียวผ่านไป46นาทีแล้วครับทดเวลาบาดเจ็บครบแล้วซันโตสมาสุดเส้นหัก ตรงกลางแล้วโอเค จานเปาจบครึ่งแรกเลยโอ้โห เหมือนจะง่ายนะแต่ไม่ง่ายเลยว่ะ ต้องทางนี้ก่อนโอ้ยได้อยู่ไหมได้อยู่โอ้โห มึงรีบไปไหนเนี่ย ดีไปข้างบน นั่นแหละ แทงมาสวยจับหนึ่งทีแล้วกดด้วยขวา ทีมเรามันดีจังหวะสวนกลับอยู่แล้วเว้ยแล้วดูมาครับผมเรียกบอลก่อนที่จะได้ แปะเน้นๆ ต้องลงมาช่วยเกมรับขนาดนี้ดูดิ เอาดินี่ไง เตะกันเองแล้ว เสียบาว กูว่ากูเตะเพื่อนนะไม่ได้เตะมือเลยนะโอ้ฟรีคิกระยะนี้ถ้าเข้านะเอาประตูกูไปทิ้งซะ เกือบได้เอาประตูไปทิ้ง พาไปเองครับโอ้โหตัวยังใหญ่ ตัดในแล้วปั่นเลย ให้ก่อนสวย อุ้ย วอลเล่ นี่แหละนี่ไงแล้วสาด โอ้โหได้เทคคนเดียวครับแต่โอ้ยมันโหดไม่หน่อย แล้วจบเกม เป็น 2-1 ของ malmo ครับผมได้ประตูจากกองหน้าทั้ง2คนและเกมนี้ก็เป็น3แต้มที่หืดจับพอสมควรเลยนะ Brahovic ทำผลงานให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมและเขาก็เป็นผู้นำตัวจริงของทีมในช่วงหลังนี่ยังไม่รวมถึงคู่หูของเรานะที่บทความก็เหมือนกันเป๊ะมึงก๊อปกันมาปะเนี่ย และดูสถิติของ Brahovic ดิลงไป11เกมครับยิงได้ถึง18ประตูเกมต่อมาเราเจอกับทีมอันดับ3ของลีกที่มีคะแนนห่างจากเราถึง8คะแนนและนัดนี้เป็นเกมเยือนด้วย ซึ่งเราแพ้ไม่ได้ครับไม่อย่างนั้นระยะห่างจะลดลงมาเหลือแค่5คะแนนถ้าสภาพยังเหมือนเกมที่แล้วที่เล่นในบ้านด้วยนะผมบอกเลย มีโอกาสแพ้สูง แล้วกดเสาแรกก็เลย เก็บข้างบนกันนะ นี่ไง แล้วเราพักเลยพักแล้วได้พลิกด้วยเอ้าอย่างนี้ก็ไปสิครับความเร็ว แล้วผมให้ต่อเลยไง ข้างบนข้างบน โอ้โหเซฟผิดทาง โอ้โหเมื่อกี้ออกขึ้นข้างบนนะแทงต่อให้เพื่อนได้ด้วย กูใส่ขวา ยังเป็นเซฟ รอดักรอดักโอ้ยไอ้ที่มันแก้เพชรดีว่ะแล้วจบครึ่งแรกครับแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเกมนอกบ้านมันยาก1แต้มมันก็โอเคนะแต่ผมต้องการ3แต้มในทุกๆเกมว่ะ เข้าในเลยแล้วกันโยกสวยว่ะโยกสวยโยกสวยเอานี่ไงได้ขึ้นไม่ได้แล้วโอ้โหแล้วเหมือนจะเสียแฮนด์บอลครับโอ้โห นี่ไง เฮ้ยสวยไปแล้วไปแล้วแข็งกว่าแข็งกว่าต้องกดเลยตุ่มตัว เฮ้ยมาดีแล้วแต่ดูเขามาได้เรื่อย โอ้โห มันโยกหลังแอนเลย โอ้โหเอ้ยปวดสวยแล้วสวยแล้ว ให้ก่อนนี่ไงสวยเลย ได้จบไหมได้จบขวาจบขวาแล้ว90 นาทีผ่านครับทดว่าบาดเจ็บ1 นาที เจ้าบ้านครองบอลแล้วตอนนี้ กินกันไม่ลง แล้วเรตติ้งเราได้แค่ 6.9 ยิงเข้ากรอบไป 3 ครั้งไม่เป็นประตูจบเกมได้ skill point มา 8 ตอนนี้ long shot เรา 79 ก็ให้ได้สัก 80 ก่อน แล้วถ้าเราจะไปเป็น target man แบบ zlatan ต้องใส่ strength heading แล้วก็ shot power ผมว่าผมไปเอา heading หน่อยดีกว่าตอนนี้ heading เรา 75 เพิ่มไปอีก 5 ได้ไหมได้ว่ะเอาจริงๆฟอร์มเราก็ถือว่าไม่แย่นะ2เกมชนะ1เสมอ1ยิงได้1ประตู นี่ได้อยู่โอ้โหเป็นไง โอ้ยิงโอ้โหนึกว่าแทง โอ้แทงแรกเลียดอะผมวิ่งช่องแล้วอะ ไปผมวางให้เลยแล้วกันอุ้ยได้แล้วนะแล้ว อะไรอ่ะมึงแตะต่อไปดิเราเข้าไปได้ไปได้ผมก็ค้ำข้างบนอ่ะ นี่ว่าแล้วไปยังไงตัวบนไปแล้วสวย แทงให้กูทำไม พี่กระปั้นผมเกิน แทงอู้ยหลุดอีกแล้วไอ้แทงโคตรดีแล้ว cut back แน่นี่ไง แล้วโอ้ ย0-1อาจจะต้องหาโอกาสยิงไกล นี่หลุด นี่ไงแล้วกดซ้ายนี่ไง แล้วใส่เลยครับ วัดลมล้วนๆ เป็นไง X4 พอไหมดูภาพช้ากันครับเข้าแบบไม่มีบอลเลยเอาแต่ขา เนี่ย มันเลยหาจังหวะหวดจังหวะ tackle ยากมาก แล้วจบครึ่งแรกครับผมที่0-1ของทีมเยือน ไถ นี่ไงแล้วกดเลยนี่ไงโอ้โห ใช้คมใหญ่ให้เป็นประโยชน์ สับพิงจนอยู่แล้วครับแต่ยิงบอลมันติดสายก้อย แล้วโดนบอลสวนด้วยเนี่ย มาอีกแล้วโอ้โหเวเดิมจะล้ำครับ โอเคล้ำหน้าล้ำหน้าโอ้โห ถ้า 2-0 นี่ไม่ต้องกลับเลยนะเกมเนี้ยไปถึงไม่ต้องกลับบ้านนะนอนสนามอ่ะ นั่นแหละไป สวย แล้ว ดีดด้วยขวา มึงไม่แปลแล้ว ก็ให้สวยแล้ว มันชอบกลับหลังว่ะคู่เราตอนเนี้ย นี่ไงแล้วเรียบร้อยโอ้โหกูแอสซิสก็ได้ว่ะ ทำอยู่คนเดียวเลยดูจังหวะเฟกกลับมีเพื่อนสอนแล้วแปะง่ายๆเลยก่อนที่จะจบด้วยซ้าย เขาสั้น โอเคผมเช็ดให้เพื่อนต่อเลยนั่นแหละไปข้างบนสวยเลยครับแล้วพุ่งแล้ว Sassa พุ่งแล้วแล้วแทงมาสวยจับหนึ่งทีแล้วยิง ดูจังหวะปาดมาครับผมเป็นบอลสวนกลับอีกแล้วครับแล้ว Sassa จับหนึ่งทีก่อนที่จะหักข้อกลายเป็นลูกเก่งเราไปแล้วนะจังหวะอย่างนี้ โอ้ยตรงกลางหายพี่ตรงกลางตรงกลาง ยังไม่ยิงเฮ้ยมาจนได้แล้ว โอ้มาดื้อๆยิงโง่ๆครับแต่บอลติดสายก้อยจะฮุบเข้าสามเหลี่ยมเอา ตัดไหนตัดไหนโอ้โหหมดแรงจานหมดแล้วจาน โอเค เป็น2-1ของ malmo เกือบคาบ้านครับแต่มาได้2ประตูจากครึ่งหลังเฮ้ยกองหน้าคู่กูเอาออกไปดิแล้วหลังเริ่มไม่เอาอะไรแล้วนะดูเกมนี้โอกาสจบ6ครั้งเข้ากรอบไป2ได้มา1ประตูขอลองมาดูยูฟ่าหน่อยดิตอนนี้ยูฟ่ายังไม่เตะนะ มีทีมเราเข้ามาปะไม่ครับผมเหมือนจะไม่มีแล้วยูโรป้าล่ะผมว่ามาเช็คอย่างนี้อาจจะเจอนั่นไง malmo ได้มายูโรป้าลีกเอาอย่างน้อยก็มีฟุตบอลยุโรปถ้วยรองให้เล่นแล้ววะและนี่คือรายชื่อนักเตะที่เข้าชิง Player of the Month ของเดือนซึ่ง Sassa ก็ยังมีชื่อติดเกมนี้เจอกับทีมอันดับที่16ครับและเรามาในฐานะทีมเยือนอึดอัดมาหลายเกมแล้วขอแบบถล่มทลายสักเกมปะเกมนี้เราเหนือกว่าทั้งอันดับตารางคะแนน แล้วก็หลายๆอย่างอุ้ย ช้าไปโทษทีอุ้ยได้ปะโอ้โหรีบอุ้ยอะไรอ่ะ เอามาเหนือเฉย โอ้อยู่ดีก็ชิปโอ้โห แล้วใครมันจะไปหม่งให้ได้อะอย่างนั้นอ่ะโอ้โหกองยังจับไม่ทัน ระวังครับแล้วอุ้ยสวยด้วยได้ง้างก่อนเซฟโอ้โห เดี๋ยวเขาสวนดีนะเว้ยเฮ้ยได้แล้วอุ้ยมาได้ไงแล้วโอ้ย พิงก่อน โดนสกรีนนี้แล้วเฮ้ยเนี่ยสวยโอ้โหน้ำหนักไปครับเพื่อนเฮ้ยนี่ช่องนั่นแหละ ขอจบงามๆก็ได้นี่หว่าวันทูง่ายๆเลยเพื่อนแต่จริงๆผมไม่จำเป็นต้องทำประตูตลอดนะแอสซิสต์ก็ได้ถ้ามีเพื่อนเคลื่อนที่ดีๆอ่ะ แต่ขอเปิดก่อนด้วยสายไปเว้ยประตูที่20ของเจ้าตัวครับ นี่ไงมีตัวสอดสวยเลยไปเองเพื่อนกูโดนสกรีนอยู่ สัตว์หวดลมแม่ง จะยัดอะไรขนาดนั้นวะ สวยว่ะ เข้าในเลยแล้วกัน นี่ไง Sassa ได้ขึ้นด้วย แล้วมองออก อยู่ที่เพื่อนแล้ว อยู่ที่เพื่อนแล้วนี่ไงสวย อ้าวกูยัดมึงนิ่มๆเลยเอาดิ ก็บอกแล้วแอสซิสต์ก็ได้ กูจังหวะแทงสวยครับผมแล้วเพื่อนเคลื่อนที่ดีด้วยนะก่อนที่เราจะจ่ายให้ครับแล้ว tap in ง่ายๆให้เราเคลื่อนตัวล่างสวยเลย ถอยขึ้นบนนี่ไง แล้วขอโอ้โหไม่ยิงซ้าย แต่พออย่างนี้มึงเสือกจะแปรแล้วจบครึ่งแรกไปเลยครับผมที่0-2ได้ประตูจากหน้าคู่อีกแล้วและเกมเนี่ยโค้ชต้องการประตูจากเราถึง2ประตูเลยนะเป็นอย่างน้อย สวยครับ โอ้โหเกือบไม่สวยละ ทำอะไรกันอะแล้วมาบอลสวนบอลสวนได้ง่าย โอ้ยอย่างนี้เก็บสบาย ผมอยู่ข้างบนนี่ไง เราพักเลยเนี่ยพักโอ๊กพักเอิร์กแล้วแทงต่อสวย ไปเพี้ยนเพี้ยนไปเพี้ยน กูว่าแล้วมาที่กูอีก มาแทงต่อมา กูกดซ้าย อีซ้ายกู โอ้ย ใช้ชนเฉา เล่งเถอะแต่เล่นอย่างเงี้ยแล้วจะโดนนั่นน่ะจะโดนเอานั่นน่ะโอเคสวย เฮ้ยเฮ้ย เอ้า จะโดนก็โดนง่ายๆเลย มีช่องอุ้ยระวังครับตัวประกบดีๆแล้วพี่แล้วแทงมาโอ้โหยังเซฟ แล้วยังไม่ออกครับ ยังไงโอเค เอาเลยเพื่อนด้วยขวานั่นแหละ โอเค นี่ไง ลองยิง โอ้โหล้ำหน้าโอ้โหโอซาท่าองลีติด แล้วทดลองมาเจ็บ2 นาทีครบแล้วด้วย ดูแล้วจะจบอย่างนี้ครับแล้วเรียบร้อย จบที่1-2ยังครับผมเอ้า เป่ากูก็นึกว่าจบ บอลยาวของเจ้าบ้านเคลียร์ได้คือจบเลยนั่นแหละ โอเคจบจริงๆแล้ว แล้วเป็น1-2ของ malmo ออกมาเก็บ3แต้มได้อีกครั้ง ต้องย้ำด้วยว่าหืดจับ โอ้ยทำไมมัน สกอร์ไม่ค่อยไหลเลยว่าช่วงหลังแต่จบเกมมาเราก็เป็น Man of the Match อีกแล้วแต่ตอนนี้เหมือน Player of the Month ยังไม่ประกาศนะขอลุ้น Player of the Month ก่อนและคนที่ได้ก็เป็น Sassa Brahovic 3 เดือนติดพร้อมกับติด Team of the Week ในเดือนนี้ด้วยและสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราต้องจบกันตรงนี้เลยนะถ้าชอบครับขอคนละ1ไลค์และคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ของช่องนี้